มีผู้มาร้องทุกข์นะคะกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะณวันนี้ยอดของผู้ที่มาร้องทุกข์ทั้งหมดมี504รายนะคะแล้วก็ยอดความเสียหาย118ล้านบาทค่ะทาง
ทำไมมันมืดอ่ะ
ตำรวจเองนะคะก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางสคบเมื่อวานก็ส่งเจ้าหน้าที่สคบไปร่วมสอบสวนด้วยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปร่วมในการสอบสวนเพื่อเร่งที่จะสืบหาข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดนะคะก็เสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดทำงานก็เมื่อคืนนี้ก็ทราบข่าวว่าได้สอบสวนกันจนถึงประมาณเวลา 5 ทุ่มนะคะแล้วก็ได้มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาร้องทุกข์ต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็มาแต่เช้าเลยที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ยอดผู้เสียหายเนี่ย เข้าเกณฑ์แล้วก็รวมทั้งค่ามูลค่าความเสียหายมันเข้าเกณฑ์ที่จะเป็นคดีพิเศษได้เนี่ยในส่วนนี้เราจะให้เป็นคดีพิเศษไหมคะท่านรัฐมนตรี
ค่ะก็เรียนว่าขณะนี้นะคะทาง DSI ก็ได้เข้ามาทำหน้าที่นะคะในการช่วยดูแลคดีนี้อยู่ในเรื่องของการให้ข้อมูลข้อแนะนำต่างๆด้วยกันนะคะหลังจากที่มีการหารือกันเมื่อ2 วันก่อนนะคะ ก็อย่างไรก็ดีค่ะตอนนี้เกณฑ์ก็คืออย่างที่เรียนไปว่าถ้าเกิดผู้เสียหาย300คนขึ้นไปแล้วก็ความเสียหาย100ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็จะเข้าเกณฑ์ที่อาจจะเป็นคดีพิเศษได้แต่อย่างไรก็ดีก็คือ ต้องเป็นการพิจารณาของทาง DSI อีกทีหนึ่งซึ่งขณะนี้ทาง DSI ก็เข้ามาคุยกันกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ติดสถานการณ์กันอยู่นะคะตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อย่างที่เรียนไปคือทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะคะในเรื่องของการรับเรื่องร้องทุกข์ในเรื่องของการ สืบสวนข้อเท็จจริงนะคะในการดูแลคดีนี้อยู่ค่ะ
ตอนนี้คดีเนี่ยค่ะ ในต่างจังหวัดเนี่ยยังต้องมาร้องที่ ต้องเข้ามาร้องในกรุงเทพหรือว่าสามารถไปแจ้งความในพื้นที่ได้คะท่านรัฐมนตรี
ค่ะก็เรียนอย่างนี้นะคะว่าพี่น้องที่ คิดว่าเป็นผู้เสียหายจากเรื่องนี้นะคะสามารถที่จะไปร้องทุกข์ที่โรงพักในที่จังหวัดนั้นๆได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครแล้วก็สามารถที่จะโทรที่เบอร์1599ได้แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีทางเว็บไซต์นะคะที่เข้าไปร้องเรียนได้เหมือนกันค่ะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะในส่วนของสคบที่โดน พาดพิงอะค่ะรัฐมนตรีสั่งให้สอบมีเกณฑ์ไหมคะว่าจะต้องรู้ผลไปเมื่อไหร่ที่บอกว่ามีเทวดาที่สคบอะค่ะ
ค่ะตอนนี้คืออยู่ระหว่างการประสานนะคะทางตัวแทนหน่วยงานที่จะเข้ามานั่งเพราะว่าอย่างฉันเรียนไปฉันอยากได้คนนอกเข้ามาทำการ สืบสวนข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เพื่อให้มีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในวันอังคารเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีการเซ็นตั้งนะคะคณะกรรมการที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ในส่วนของดารานักแสดงอะค่ะที่ตอนนี้ต่างพยายามเดินออกมาปฏิเสธว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการบริหารธุรกิจชนิดนี้ แล้วก็ การออกมาพูดต่างๆ โฆษณาต่างๆเนี่ยเป็นไปตามสคริปต์ที่ทางบริษัทดังกล่าวค่ะเขาเขียนสคริปต์มาให้ อันเนี้ยคำพูดแบบเนี้ยมันสามารถทำให้พ้นผิดได้ไหม
คือก็เรียนว่าเป็นสิทธิ์นะคะในการที่จะออกมาชี้แจงนะคะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็กับทางสื่อมวลชน แต่ว่าอย่างไรก็ดีทุกท่านก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนข้อเท็จจริงอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าได้ ข้อหาที่ชัดเจนนะคะ ก็คงจะได้มีการขยายผล ต่อไปค่ะ
สคบมีการตั้งรับอย่างไรบ้างคะเพราะดูเหมือนกับว่าธุรกิจแบบนี้กำลังที่จะ ทยอยมีผู้มาแจ้งความเป็นจำนวนมากขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะก็เรียนว่า จริงๆธุรกิจแบบนี้อย่างที่เรียนไปมันเคยเป็นปัญหามาแต่ในอดีตที่เคยมีกรณีใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยได้มีการพูดคุยกันว่า ก็จะมีเขาก็จะมีการอัปเดตตามความเปลี่ยนแปลงของสภาพที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานราชการเองก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลาฉันคิดว่าทางสคบตอนนี้เราก็คือเร่งในการที่จะทำ
ก็ขอท่าน ข่าวนะครับที่ได้ประกาศไว้ว่าโทรศัพท์ iPhone รุ่น Pro Max 15ทางเจ้าของได้มาแจ้งแล้วนะครับว่าได้รับคืนแล้ว
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะให้มันชัดเจนที่สุดแล้วก็ ให้ได้เร่งอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนให้เร็วที่สุดแล้วก็ในระยะยาวเองฉันคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องมาพูดคุยกัน
ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สำหรับหน่วยงานที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านยังไม่ลงทะเบียนท่านมาลงทะเบียนก่อนนะครับ
เพื่อที่จะทำงานอย่างบูรณาการกันในการรับมือในระยะยาวรวมถึงอาจจะต้องกลับไปดูกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องที่อาจจะล้าสมัยอาจจะไม่ได้ทันเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้วค่ะ
เพื่อจะได้รับหมายเลขจากจุดขอบคุณข่าวแห่งชาติ โดยการที่ท่านสื่อไปที่แห่งชาติท่านจะได้บอกหมายเลขแล้ว